เมื่อกี้อัดคลิปเสร็จแล้วอัดคลิปเอออัดคลิปเนี่ยมันมันดีจริงๆนะเนี่ยไอ้ตากบเนี่ยไอ้ตากบวะ เดินเลยอ่ะ ไปวะไม่ไม่น่ามีอะไรหรอก ไปดีกว่า สมุนไพรตากบเอ้าสมุนไพรตากบอ่ะใช้ดีจริงๆใช้ดีจุงเบยใช้ดีจุงเบยใช้ดีจุง เบยสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เออ เออไม่ทราบว่าคุณมาทำอะไรครับ
ผมมาหา สนาม ต่อสู้ครับ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้แล้วครับ เชิญครับ
โอเคครับโอเคครับ นี่อะไรเนี่ยทำไมมันไม่ใช่สนามต่อสู้มวยเนี่ยเรามีเรามาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย คุณครับผมมาผิดที่หรือเปล่าครับผมต้องการสนามมวยนะครับ
ไม่ครับคุณมาถูกแล้ว นี่คือสนามต่อสู้
ที่ต่อยมวยกันใช่ไหมครับ เฮ้ยมันไม่ใช่ต่อสู้ดิคุณเอาผมหลอกเออเออ เป็นใครบอกมา เป็นเป็นเป็นใครเฮ้ยคุณคุณเอาผมคุณเอาผมเข้ามาที่อะไรเนี่ยนี่มันไม่ใช่ที่สนามมวยนะเนี่ย
ไม่ นี่คือสนามต่อสู้
ต้องการสนามมวยผมไม่อยากตายผมยังไม่อยากตายผมด้วยผมด้วยแปะ
เอาละครับก็แกบสวัสดีกันด้วยนะครับ
ครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง
อยู่กับช่อง
อี เอส ที Channel นะครับ
BMT TV นะครับอ่า
วันนี้ผมมาอยู่กับ บี เอ็ม ที Channel อีกแล้วนะครับวันนี้
ใช่ครับ
ผมจะ มาเล่น Obby Creator นะครับนี่คือด่านที่ผมสร้างเองนะครับเป็นด่าน เค ไน ที Channel เป็นด่าน Sand Simulator นะครับ
ผมก็มี
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Sand Simulator กันครับเดี๋ยวอีพีหน้าหรือว่า
ผมก็มีด่านของตัวเองนะครับ
ในคลิปนี้นะครับ อี พี หน้าหรือในคลิปนี้แหละครับผมจะ ไปเล่นแบบของตีด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นแบบโซด้วยนะ
อ่านะครับ
นะครับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับสองร้อยซับนะครับเดี๋ยวถ้าผมถ้าเดี๋ยวผมจะเล่นเกมผีเพื่อเป็นการฉลองซับนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ฉลองเพราะขี้เกียจ
เฮ้ย เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ มึง มึง มึง
เอาจริง
คนกลัว คนกลัวง่ายนะ <laughs>
เออปิดเสียงเกมหมดแล้วเสียงกูเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว
วันนี้เราจะเป็นเป็นแฟนกันนะครับ
เกมเกม
เป็นแฟนนะครับ เราเพราะว่าเราแต่งชุดเป็นแฟนขนาดนี้เราต้องเป็นแฟนอยู่แล้วนะครับ
ไอ้เต้ไอ้เต้กูไม่อยากตายไอ้เต้มึงอะ พูดแบบปกติเลยนะพูดหยาบไม่หยาบก็แล้วแต่เลยตามตามตัว เฮ้ยเฮ้ยหลบดิหลบเลยกูหลบได้กูหลบได้
มานี่มานี่โอ้โห เราเท่หืมโอ้โหชิคอ๋อจูจีอาจารย์ยีโจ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 
เสือกเสือกเสือก
หืมโหโหสเตอร์เตอร์ หืมหืมกระดูกโคนโหหืมหืมหืมโอ้โห
ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ไอดีเอาไว้ สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ
ไอดีผมด้วย
ไอดีอ๋อไอดีเอาไว้ อี พี หน้าครับ อี พี หรือว่า อี พี นี้ก็ได้ค่ะถ้าถ้าไม่ได้อัดคลิปตอนตรงนี้ เฮ้ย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 ยังไม่อยากจะคุยกันเลยเฮ้ย
<laughs> ที่ที่ผมหายไปนานก็นั่นแหละครับสอบ สอบ สอบ
ครับขี้เกียจด้วยขี้เกียจไม่ใช่ไม่ใช่แค่สามขี้เกียจ
<laughs> สอบบวกขี้เกียจ .exe
ครับ อุ้ยไอ้ มึงมาเล่นกันนั่นไหน
ใจเย็นครับอย่ายาวครับ
ตัดเอาเองครับเซ็นเซอร์อะไรเอ้ยนี่มึงเว้ยไอ้กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วมึงเว้ยไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอีกนิดเดียวกูจะตายแล้วอีกไอ้ไอ้
<laughs> โจอาเจอาจา
เฮ้ยจะตายไอ้ไม่เอา
<laughs> ฉันเก่ง
แบบเย้เย้ อะไรเนี่ยโอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมันมารัวกัน เกินเกิน
<laughs> ตาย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  คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะแค่มาเล่นออบบี้ของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ค่ะ อุ้ย ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
แรงไหมอ่ะ ไม่น่าแรงหรอก
คนออกคนแรงครับมันครับ
เดี๋ยวค่อยเบาเสียงเอาก็ได้
ชอบครับชอบค่ะ ครับครับชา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 ครับครับครับผมครับครับชาชาชา ครับครับชาชาชา ครับครับชาชาชาครับครับชาชาชา เดี๋ยวผมตายตรงนี้เดี๋ยวให้ไอ้ผีมันเป็นให้บักบักแซมมันเป็นให้ไอ้บักซิดมันเป็นแซน
แต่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 
โอเคคุณครับไป teleport เลยผมไปเป็นแฟนละ
โอเคครับ
ไปครับ
ชิปเออ เอออย่างน้อยคุณก็มีปุ่มคิวให้ผมหน่อยก็ดีนะ
ผมไม่เอาคุณคิวครับ คุณคิวไม่ได้สำคัญอะไรมากครับ
อืมไม่มีด้านล่างก็ไม่บอก โอ้โห โอ้โห
อะไรครับ
มาสิ มาสิ อืมอืมโอ้ฮะอืมโอ้อืม อ่ะโอเค
เออครับพี่ครับเอาไปครับเอาไปครับดับเบิลครับ
อ่ะโดนแล้วทีนึง
เออครับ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 
โอ้โหโอ้โห เด็ด
ย่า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 
มาเลยครับผมอยู่ตรงนี้ผมรอดทุกเออโอเคผมไม่รอดครับ
ครับ
ฉันคือปรมาจารย์ที่อยู่ในโลกแห่งใต้ดินทวีภพ Attack and Lava Sunday อย่าไป
เรียบ
มาสิ
มันไปเลย
มาสิ มาสิ
ครับไม่ดิ่งเลย
มาสิครับ มาสิครับ โอ้ นิ่งอ่ะ ทำไมนิ่งจังเลยครับคุณ มีคุณเอาโอ้ โอเค ไม่นิ่งละโอเคเอออ้าอ้า โอเค
คุณบอกว่าอย่านิ่งสิครับครับนี่ครับไม่นิ่งครับผม
ผมโยนโหดจริงๆเอ๊ะอย่าฆ่าผมเลยครับพี่
มึงลองจ้าขึ้นมาไม่แต่นิดเดียวมึงตาย
มาสิ มาสิ คุณครับ คุณไปเล่นออปปี้ของผมได้หรือยังครับ
ผมไม่น่าจะ อี พี หน้าเราค่อย คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเล่นกันแบบเล่นลงมาครับ
ผมไปอัพบีของผมแล้วนะครับ
ลงมาก่อนครับ
ไม่ครับเดี๋ยวผมตาย
ลงมาก่อนครับ
ไม่ครับเดี๋ยวผมตาย
ผมไม่ผมไม่ฆ่าคุณหรอกครับผมเป็นคนดีครับอ้าครับนี่ครับพี่ครับผมไม่ตามผมไม่ฆ่าคุณหรอกครับปราณี
โอเคนะครับเออนะครับ อ่า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครมาเล่นเลยครับ อ่า ก็จบเพียงนะคะเท่าเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ เพราะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ บ๊ายบาย